ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินเชื่อเงินให้กู้ยืมจากทางธนาคารออมสิน สินเชื่อนี้มีชื่อว่าสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน มีจุดมุ่งหมายเพื่อนำไปแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ที่เกิดจากการประกอบอาชีพ หรือการอุปโภค หรือบริโภค แต่ต้องไม่เป็นการนำไปรีไฟแนนซ์หรือชำระหนี้ในระบบ โดยสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน สนับสนุนให้ประชาชนประกอบอาชีพ และมีธุรกิจขนาดเล็กเป็นของตนเอง ให้วงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท ผ่อนชำระนานถึง หกสิบ เดือน อัตราดอกเบี้ยคงที่เพียงร้อยละหนึ่ง ไปดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ สำหรับคนที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ของทางธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอสบี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้วเลือกไปที่เมนูสินเชื่อ เลือกลูกค้ารายย่อยและนโยบายรัฐ และกดเมนูสินเชื่อ จะพบกับสินเชื่อตามนโยบายของทางรัฐบาลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ สินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิด และสินเชื่อธนาคารประชาชน ให้เราเลือกไปที่สินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ สำหรับจุดเด่นของสินเชื่อธนาคารประชาชน เพื่อนำไปแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบที่เกิดจากการประกอบอาชีพ หรือการอุปโภคบริโภค แต่ต้องไม่เป็นการนำไปรีไฟแนนซ์หนี้ในระบบ ในส่วนของรายละเอียดของสินเชื่อ วงเงินให้กู้ยืม สามารถกู้ยืมได้ตามมูลค่าหนี้นอกระบบจริง และตามความสามารถในการชำระหนี้ แต่ไม่เกินรายละ ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยเป็นแบบคงที่ ร้อยละหนึ่งต่อเดือน ค่าธรรมเนียมในการทำสัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อสัญญา สำหรับระยะเวลาในการชำระเงินคืน สูงสุดไม่เกิน ห้า ปี หรือ หกสิบ เดือน ในส่วนของคุณสมบัติของผู้ขอกู้ หนึ่ง เป็นผู้ที่มีการประกอบอาชีพและมีรายได้ สอง เป็นคนไทย มีอายุครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไป เมื่อรวมอายุของผู้กู้กับระยะเวลาในการชำระเงินคืน ต้องไม่เกิน หกสิบห้า ปี สาม มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอน มีสถานที่ประกอบอาชีพสามารถติดต่อได้ และ สี่ เป็นผู้ลงทะเบียนหนี้นอกระบบ นรหนึ่ง สามารถลงทะเบียนได้ในวันที่ขอกู้จากทางธนาคารออมสิน ในส่วนของหลักประกันในการกู้ยืม ใช้บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือบสย เป็นหลักประกันในการกู้ยืม ในส่วนของเอกสารที่ต้องใช้ในการสมัครขอกู้ยืม หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของผู้กู้ และผู้ค้ำประกัน สอง เอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพ สมุดบัญชีเงินฝาก และสลิปเงินเดือน สาม เอกสารแสดงรายรับรายจ่าย ถ้ามี สี่ รูปถ่ายสถานที่ประกอบอาชีพ และ ห้า กรณีที่ใช้หลักประกันในการค้ำประกัน ให้นำสำเนาหลักทรัพย์ที่จะค้ำประกันไปด้วย สำหรับใครที่สนใจสินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ สามารถสมัครได้ที่ธนาคารออมสิน ทุกสาขาทั่วประเทศ ไม่มีการสมัครออนไลน์ สำหรับใครที่มีข้อมูลสงสัย สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของทางธนาคาร ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอส หรือติดต่อสอบถามได้ที่ call center เบอร์โทร ศูนย์สอง สองเก้าเก้า แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ได้เลยนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ